วันนี้ผมจะขอเปิดในส่วนของนักเตะรุ่น ร้อยเจ็ดถึงร้อยสิบสาม ดีกว่า สามพันเพชรแดงนะ อันนี้ไม่ได้เปิดนานแล้วในส่วนของกิจกรรมลิเบอร์ตาโรเลสท่านผู้ชม พร้อมแล้วจัดเลยนะ สามพันเพชรแดงตรงปัดขวา FC Mobile ครับผมนะลิเบอร์ตาโรเลสมา และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้มีข่าวสารอัปเดตกิจกรรมใหม่ เช่นเคยนะรวมถึงพวกอ่า Nation Story เนี่ยว่าจะมีทีมอะไรเป็นทีมต่อไปนะผู้ชมเดี๋ยวนี้เจาะลึกกันในคลิปเดียวเลยผู้ชมนะฮะมีแจกโค้ดฟรีด้วยวันนี้บอกเลยว่าแจ่มๆแน่นอน ก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเดิมนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะฮะโอเควันนี้วันที่สิบนะกดรับไปเลยในส่วนของรางวัล login ประจำวันเช่นเคยนะวันนี้นะนี่ฮะก็รับทุกวันดีทุกวันเช่นเคยนะผมกิจกรรมเนี่ยก็เราจะเห็นวันที่อ่าสิบสามนะก็จะมีในส่วนของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ามานะครับผมนะตรงนี้ฮะโอเคส่วนกิจกรรมหลักเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะเดี๋ยวรอดูว่า จะมีอัปเดตมาช่วงไหนนะซึ่งเขาหลุด spoil มาแล้วแหละว่าจะมาวันไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของแจกโค้ดฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะวันนี้นะฮะมีแจกในส่วนของ เอฟ ซี เอ็ม เอส สองศูนย์สองห้า คิดเป็นเสื้อนะผมนะเหมือนจะเป็นทางด้านของ R อ่าเหมือนจะเป็นอินโดนีเซียนะที่เขียนไว้นะในส่วนของเสื้อตรงนี้สีแดงบอกเลยว่าสวยๆนั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะอ่าเสื้อตรงนี้ครับผมนะใครที่ยังไม่รับก็สามารถไปรับกันได้นะกด login เข้ามาตรงนี้เพื่อรับของรางวัลได้เลยเช่นกันนะครับผมนะเหมือนเดิมเลยตรงนี้เดี๋ยวผมลองกดดูแล้วกันว่าเสื้อมันจะสวยงามขนาดไหนนะฮะโอเคได้มาแล้ววันนี้นะ โอเคกดรับไปเลยฮะนี่ฮะก็จะเป็น FC อินโดนีเซียนั่นเองครับผมในส่วนของเสื้อสีแดงกางเกงลายขาวตรงนี้ครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ spoil ตรงนี้กันก่อนเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะว่าอ่ากิจกรรมเนี่ยมันจะมีแนวทางไปในทิศทางไหนนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะเขาบอกว่ากิจกรรม FC Mobile เนี่ย Futtiverse เนี่ยอ่ากิจกรรมตรงนี้ที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย โอ วี อาร์ เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามท่านผู้ชมส่วนอ่ากิจกรรมถัดไปนะผมนะที่จะเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบนะก็ยี่สิบก็คือจบ Futtiverse เนี่ยอันนี้เข้ามาเลยท่านผู้ชมนะจะสุดที่หนึ่งร้อยสิบห้านะฮะแล้วก็กิจกรรมต่อไปเนี่ยเหมือนจะมีเข้ามาอีกช่วงประมาณธันวานะ ก็น่าจะสุดที่สิบห้าเหมือนกันหนึ่งร้อยสิบห้าเหมือนเดิมนะผมนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยกิจกรรมที่จะมีเข้ามาเนี่ยช่วงท้ายๆปีเนี่ยช่วงมกรานะท่านผู้ชมนะมกราถึงกุมภานะเขาบอกว่าจะเป็นในส่วนของ Team of the Year นะ ที โอ ที วาย นะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะน่าจะเป็นรอบที่สามแล้วนะรอบนี้นะตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยจะสุดเนี่ย โอ วี อาร์ เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะนี่ฮะก็จะไล่เรียงมาวันนี้เลยนะในส่วนของ Futtiverse นะฮะตุลาถึงพฤศจิกานะแล้วก็พฤศจิกาถึงธันวาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมใหม่ที่จะมีเข้ามาส่วน อีกกิจกรรมนึงเนี่ยจะมีเข้ามาอีกก็คือช่วงอ่าธันวาถึงมกรานะฮะแล้วก็กิจกรรม อ่า Team of the Year เนี่ยจะเป็นมกราถึงกุมภาพันธ์เองนั่นแปลว่า โอ วี อาร์ ของเราเนี่ยจะไปสุดที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยนะยังไม่ได้มีการรีภาคใดๆครับผมในส่วนของอ่า อ่าปีนี้ไม่รีแน่นอนครับผมปีหน้าก็ยังอยู่อีกเราเห็นเลยว่าจะอยู่อีกช่วงมันถึงกุมภาแน่นอนครับผม โอ วี อาร์ จะสุดที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะฮะผมว่าปีที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะในส่วนของภาคก่อน FIFA Mobile นะประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบอะถึงจะมีการรีเปลี่ยนภาคนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันในส่วนของกิจกรรมนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของอ่า Nation Story นะฮะ Nation Story อันนี้มีภาพหลุดเข้ามานะเหมือนเขาจะทำขึ้นมานะตรงนี้ทาง เอฟ ซี Forum นะฮะผมไม่แน่ใจว่ากิจอ่าแต่จริงๆก็มีข่าวลือมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่าจะเป็นทางของบราซิลทีมชาติต่อไปนะฮะที่จะมีการอัปเดตเข้ามาต่อจากทีมชาติญี่ปุ่นนะผู้ชมนะเนี่ยก็เขียนเลยว่า Nation Story นะก็จะเป็นตอบคำถามเหมือนเดิมเช่นเคยนะตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นนักเตะหนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบสามนะก็จะเป็นธงบราซิลนั่นเองนะครับผมนักเตะก็จะเป็นพวกในเป็นพวกซิโก้อะไรแบบเนี้ยพวกเนย์มาร์เนย์มาร์มีโอกาสมานะผมว่าเพราะว่าเนย์มาร์เนี่ยหายไปค่อนข้างหลายกิจกรรมนะเป็นพวกอ่าริชาร์ลิซงอะไรแบบเนี้ย ทิมเบอร์นะฮะที่หลายๆคนเนี่ย น่าจะคุ้นเคยนะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของ Nation Story แต่วันเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยนะท่านผู้ชมนะมันไม่ได้เขียนอะไรบอกไว้เลยมันบอกแค่ว่า coming soon นะก็คือเร็วนี้นะฮะที่จะมีการอัปเดตในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะนี่ฮะโอเคนะหลายๆคนก็ถามค่อนข้างเยอะฮะเดี๋ยวผมไปดูในส่วนของเรื่องราวของ อ่าทีมชาติญี่ปุ่นนะจริงๆมันอยู่กับเราเนี่ยอีกค่อนข้างหลายวันเลยนะท่านผู้ชมนะพันสี่ร้อยกว่าวันอะใครยังไม่ตอบคำถามเนี่ยผมว่ามาตอบได้เลยนะตรงนี้ไม่ได้แย่เลยครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปมาดูในส่วนของ Futtiverse ของเราดีกว่าครับผมท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมนะในส่วนของ Futtiverse เนี่ยในส่วนอ่าใน part ของ swap อ่านักเตะเนี่ยตรงนี้ครับผมนะ swap จักรวาลเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในส่วนของ Joy Striker ที่เป็นอ่า part สองหนึ่งสองเนี่ยจักรวาลสองหนึ่งสองเนี่ยมันก็จะอ่าโผล่ในส่วนของตรงนี้ขึ้นมาแต่ว่าผมลองเล่นละไม่ก็คือไม่มีนะท่านผู้ชมนะเนี่ยผมก็คือเลือกมาละ เอส ซี เอช สองหนึ่งสองนะฮะสุดท้ายมันสุ่มในส่วนของอ่า จักรวาลลับออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นจักรวาลขุมทรัพย์กับจักรวาลจอมเปลี่ยนร่างเหมือนเดิมนะครับผมนะมันไม่ได้โผล่ตรงนี้ขึ้นมาที่เราเห็นนะฮะผมว่าน่าจะเป็นการสุ่มมากกว่านะผมไม่ไม่ไม่ได้ล็อกว่าวันนี้เนี่ยจะอ่าเปิดอันไหนเล่นอันไหนแล้วจะได้จักรวาลอันไหนเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เป็นการอ่าล็อกผมว่าน่าจะเป็นการสุ่มมากกว่านะครับผมในส่วนของตรงนี้ฝากไปด้วยแล้วกันในส่วนของ Futtiverse ใครยังไม่เล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ฮะดีๆนะแกลเลอรี่เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะว่าจะมีนักเตะที่เป็นตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยว่าจะมีใครบ้างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้งก็ได้นะส่วนของ week ที่สี่ week สุดท้ายนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวผมขึ้นให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะนักเตะที่จะมีเข้ามาเนี่ยก็จะมีชวายสไตเกอร์ครับผมนะลิเซ่ครับผมนะแล้วก็ทั้งของคอสเคเลียเดเคอาร์เบอร์บาตอฟแบลลี่บาโคล่าผมคาเซมิโร่ฟิลโฟเดนกามาบิก้าเบนจามินปอวาผมนะเซเมนโยนะครับพวกอเดมี่จะมีวาร์ดี้อะไรแบบเนี้ยที่เราคุ้นๆนะอันนี้ผมก็มาทวนให้แล้วกันในส่วนของนักเตะ FUTTIEVERSE week สุดท้ายนะตัวที่น่าสนใจเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาแบบประมาณนี้แหละประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะนักเตะที่จะมีเข้ามาผมว่าตรงตามนี้แหละแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกตัวนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า เอฟ ซี Forum อ่าคาดการมาค่อนข้างที่จะตรงเลยนะในส่วนตรงนี้นะคาวาสเคเลียผมว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงกับชาวสไตเกอร์นะแล้วก็ดับบิด ดี เค อาร์ นะสามตัวเนี้ยผมว่ามีโอกาสมาแน่นอนนะผมนะส่วนพวกอ่าตัวอื่นพวกโฟเดนอเดยมี่อะไรเงี้ยผมก็ว่า มันก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะแต่ว่าผมว่าอาจจะยังก่อนนะครับผมนะหรือว่าจะมาตรงตามนี้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะส่วนคาวาสเคเลียเนี่ยเบอร์บาตอฟ เด เค อาร์ ชวาสไตเกอร์ผมว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงนะฮะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันในส่วนของ FUTTIEVERSE week ที่สี่ week สุดท้ายนะก็คืออัปเดตมาวันพฤหัสนี้เลยท่านผู้ชมนะใครยังไม่เล่นกิจกรรมอย่าลืมมาเล่นกันได้นะฮะท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะวันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของอ่า เพชรแดงเหมือนเดิมนะวันนี้ผมจะขอเปิดในส่วนของนักเตะรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบสามดีกว่า สามพันเพชรแดงนะอันนี้ไม่ได้เปิดนานแล้วในส่วนของกิจกรรมลิเบอร์ตาร์เรสท่านผู้ชมพร้อมแล้วจัดเลยนะ สามพันเพชรแดงตรงนี้ฮะ มาเลยท่านผู้ชมนะนี่ฮะนี่คือแพ็คตรงนี้นานๆจะได้เปิดทีนึงนะเพราะว่ามันหาแต้มค่อนข้างยากส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมสายเติมมากกว่านะตรงนี้โอเคหนึ่ง สอง สามปัดขวา เอฟ ซี Mobile ครับผมนะลิเบอร์ตาร์เรสมาฮะ โอ้โหไม่วอล์กเหมือนเดิมหนึ่งร้อยเจ็ดนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับผม